สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาซ่อมแซมนะครับ เก้าอี้หนังอาจจะเป็นหนังแท้หนัง PU หนังเทียมหนังอะไรนะครับ ก็ตามแต่นะครับ ตอนนี้ก็เก้าอี้ก็ชำรุดนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยแตกนะครับ แตกไม่ใช่แตกลายงา แตกฉีกออกเลยนะครับ ถ้าแตกลายงาน่าจะเป็น หนังแท้ อันนี้ก็ <laughs> ใช้อะไรนะฮะ เขาเรียกผ้าเทป อะไรพันไว้อยู่นะครับ ซึ่ง ถ้าแขกไปใครมาก็มานั่งก็ถ้าเท้าแขนก็ พอดีพวกกาวพวกอะไรก็จะติด แขนไปด้วย อันนี้ก็แตกนะครับ อันนี้ก็แตก แต่อันนี้ก็มีแตกนะครับ แล้วก็ แข็งผิดรูปน่าจะเคยซ่อมแล้วนะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้ นะครับ น่าจะ ประมูลมาจากสำนักงานที่ใดที่หนึ่งนะครับ ก็ได้มา2ตัว เดี๋ยวเรามาซ่อมแซมกันด้วย เขาเรียกอะไรนะฮะ แผ่น หนังนะครับ แผ่นหนังเทียมนะครับ ที่สั่งมา ก็น่าจะเป็น <coughs> ของจีนอีกแล้วนะครับ ก็สั่งมาเป็นสีเทา เราก็จะทำการ เปลี่ยนใหม่ ซึ่งก็มีเทคนิคบ้างในการทำ นะครับ ก็เพื่อความสวยงามความ น่านั่งขึ้นมานะครับ แล้วก็คงทน นะครับ ซึ่งมันก็ ดูแล้วคิดว่า จะไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ตรงนี้ก็ดูแล้วมันไม่น่านั่งเลย นะครับ เดี๋ยวเราลองมาลื้อกันดูนะครับนะฮะมีผู้ช่วยมาช่วยอยู่ <laughs> หนึ่งท่านนะครับ โอเคไหมลูก เดี๋ยวลุยต่อลูกครับผม ครับก็ ชุดนี้ดีหน่อยนะครับลื้อง่ายๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ พังหมดแล้ว มันจะมีสกรูอยู่ 3-4 ตัวนะครับ แต่นี่เห็นแค่1 2 3นะครับอยู่นี้อันนี้ก็หลุดออกเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ทำอย่างนี้ครับ2ตัวก็4อันนะครับ แล้วเรามาหุ้มกันใหม่นะครับ ครับก็ ทำการหุ้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ เทคนิคนะครับ เทคนิคการหุ้มนะครับ ตามขอบตามอะไรเราเวลาเราประกอบมันก็จะมองไม่เห็นครับ มันก็เหมือนรอยย่นของหนังทั่วไปอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้ นะครับ เราก็จะได้หนังใหม่ นะครับ ไม่มีร่องรอยชำรุดนะครับ ก็ตามมุมตามอะไรเราก็หักมุมเข้าให้หมดเลยครับ แล้วก็ดึงให้ตึง พยายามตึง นะครับ อันไหนว่าเราดูว่าดึงเข้าไปแล้วมัน เรียบสวยงามก็ดึงเข้าไปนะครับ ตามมุมตามอะไรหักเข้าไป นะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในการติดกาวหนังพวกนี้นะครับ ก็คือว่า ติดแล้วพยายามอย่ารื้อนะครับ อย่ารื้อหรือดึงแก้ไขนะครับ เพราะงั้นแล้วกาวมันจะหลุด แล้วมันก็จะติดไม่แน่นแล้วก็จะเผยออกนะครับ อันนี้คือเทคนิคนะครับ พยายามดึงให้น้อยที่สุดนะครับ ดึงแกะออก เพื่อดึงเข้าใหม่นะฮะต้องพยายามให้น้อยครั้งที่สุด หรือไม่ดึงได้ยิ่งดีนะครับ มันจะไม่เผยอและกาวยังติดแน่น คงทนนะครับ อันนี้4อันเรียบร้อย อันนี้ก็จากการชำรุดนะครับ แต่ปิดเราปิดไปแล้วมันก็ดูกลมกลืนนะครับ ผมก็ใช้แผ่นนี้ นะครับ มีความกว้างประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ ยาวเมตรกว่า ซื้อมาม้วนหนึ่งนะครับ ก็ไม่กี่ตังค์60 บาท 70 บาท นะครับ ก็สามารถปรับปรุงซ่อมแซมเก้าอี้ที่เป็นหนังเราได้ นี่สีเทานะครับ กลมกลืนแล้วครับ เป็นสีเดียวกันเลยครับ นะครับ แทบจะเป็นตัวเดียวกัน นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปประกอบนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับในเรื่องของการติดกาวพวกนี้นะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายท่านนะฮะ <laughs> ที่บ้านทำ ติดแล้วก็พยายามดึงออก ดึงเข้าดึงออก เพื่อให้มันลงตัวอะไรทำนองนี้ แต่สุดท้ายก็ กาวก็มีปัญหาก็จะหลุดออกจากแผ่นหนังนะครับ แล้วก็ทำให้มัน หลุดเหมือนเดิมนะครับ เพราะงั้นน้อยครั้งที่สุดนะฮะเทคนิคการทำพยายามเล็งให้แม่นๆทีเดียวเลยนะครับ อันนี้คือเทคนิคจะฝากไว้ เดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะครับ ครับจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า สกรูนะฮะสกรูที่เราถอดออกนะครับนี่ฮะ ก็ความยาวน่าจะนิ้วหนึ่งนะครับ น่าจะนิ้วหนึ่ง ก็เป็นสนิมเยอะแล้วนะฮะเป็นสนิมมาก และบางทีก็ขัน ออกก็ไม่อยากออกนะครับ มีปัญหาที่หัวแต่พอดีเราก็ต้องเปลี่ยนสกรูไปเลยในตัวนะครับ จะได้ของใหม่ไม่เป็นสนิม เวลาถอดเข้าถอดออกจะได้ สะดวกหน่อยนะครับ เรามาลุยกันเลยครับ ครับก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ดูแล้วสีอะไรก็กลมกลืนถึงจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ก็เป็นเทา เทาเหมือนกัน นะครับ นี่ครับ ก็เหมือนเราได้ของใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็น่านั่งนะครับ เอาไว้รับแขกอะไรก็ไม่น่าเกลียดมาก นะครับ แต่เขาก็เข้าใจว่านี่คือเป็น ของเก่าซึ่งเรา ประมูลมา แต่ก็ ถ้ามันขาด หลุดรุ่ยมากนะครับ ก็มันก็น่าเกลียดเกินไป ก็ทำให้มันดูดีขึ้นมีราคาจากเก้าอี้ประมูลมาตัวละ 50 บาทตัวละ 100 ก็ราคาก็เพิ่มขึ้นมามูลค่า นะครับ ก็ นะครับดูสวยงามนะครับผม แต่บางจุดก็ธรรมดาก็ตอนหักมุมก็มีบ้างนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็ฝนก็ตกนะครับ ก็เลยทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ ทำตัวนี้ก็ ไม่นานนะครับแต่นานตรงที่เก็บพื้นเก็บทำความสะอาดเพราะว่ามันมีเศษกาวเศษอะไร ร่วงหล่นใส่กับพื้นแล้วก็เหนียวติดก็ต้องใช้แอลกอฮอล์ใช้ ขี้ผึ้งอะไรถูออกนะครับ กลายเป็นว่าใช้เวลาในการเก็บกวาด นาน กว่าการทำงานอีกนะครับเพราะวันนี้ไม่ได้ลงไปทำข้างล่างฝนตกเป็นเกือบอาทิตย์2อาทิตย์แล้วครับช่วงนี้นะครับ แปงซุเนวก็เลยทำงานในบ้านบ้างอะไรบ้างทำนองนี้ถ้าฝนไม่ตกก็ไปทำอย่างอื่นบ้างนิดหน่อยนะครับ โอเคครับทุกท่านครับก็น่าจะเป็นความรู้แล้วก็เป็นไอเดียให้กับบางท่านที่มีเก้าอี้เก่าๆนะครับชำรุดเผื่อจะต้องการปรับปรุงให้ดูดีขึ้นนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ